ใช่ครับ
อ๋อน้องเขาจะเข้าไปในค่ายครับ ที่ประตูวทเจ็ดครับ ประตูของค่ายประจักษ์ทีนี้สหที่เขาเวรที่ประตูเขาเลยเรียกตรวจ พบอาวุธปืนเสร็จแล้วก็เลยเอาตัวนายกมลลงมาควบคุมตัวไว้แล้วก็ให้นายกมลนี้ดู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 แล้วก็ตรวจตรวจค้นรถต่อครับตรวจในรถต่อก็พบยาบ้ายาไอซ์อาวุธมีดแล้วก็อาวุธปืนจุดสองสองไทยประดิษฐ์ แล้วก็กระสุนปืนจุดสามแปดยี่แปดนัด กระสุนปืนจุดสองสองเจ็ดนัดครับ
เขาบอกไว้ว่าเขาเขาจะเข้าไปทำอะไรที่ไหน
เขาจะเข้าไปเยี่ยมแฟน แฟนอยู่บ้านญาติอยู่ในค่ายทหารครับ แฟนแฟนมารอคลอดจะคลอดพรุ่งนี้ครับ
อืม อืม
ที่โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ครับ เลยเลยเลยมาพักบ้านญาติในค่ายทหาร
อืม
ทีนี้ทางผู้ชายที่เป็นคนเจ้าของอาวุธปืนนี้จะจะเข้าไปพบแฟนนะครับ
อืม
แต่แต่เข้าไปในประตูค่ายทหารก็เลยสหเรียกตรวจ เรียกตรวจก็พบสิ่งของตามที่ตามที่ผมชี้แจงมานะครับ ครับผม
อืม
ครับก็เลยจับกลุ่มแล้วก็ดำเนินการมาส่งต่อมาครับ ครับผม
รุ่นเก่าตำรวจ
แปดแปดสามแปด
มาจากวันยัง
กระจอดอยู่ข้างนั้นนี่
ปืนซื้อมาเท่าไหร่
ผู้ใดให้ไปตรวจเยี่ยม
ฮะหมื่นเจ็ดอ่าปืนปากกาเท่าไหร่
เป็นการได้บ่ฟรี
เดินมาฟรีเอามาจากไหน
บ่ได้มาได้พัฒนามา
ซื้อมาพร้อมปืนบ่เจ้าของเดียวกันบ่ก็ปืนปากกาอ่าบ่ซื้อกับผู้ใดซื้อว่าหยังในโต้งอยู่ไส
ว่ายืนอยู่นี่เด้อ
เราทำไมเราพกอาวุธปืนไปทำอะไรเฮ้ยหนุ่มเราพกปืนเอาอาวุธปืนเข้าไปทำไม
ก็มันติดรถไปครับ
อืมแล้วยาบ้ากับยาไอซ์เรามาจากไหน
ซื้อต่อมาจากในซอยครับ
อืม แล้วปืนเนี่ยเรามาจากไหน
ซื้อต่อจากเพื่อนมานานครับ
กระสุนปืนล่ะ
มาด้วยกันกับปืนครับ
อ่าทำไมเราต้องพกปืนติดตัวไปด้วย
มัน ติดมาในรถครับ
เราเคยถูกจับไหม
เลยครับ
คดีอะไร
พยายามได้ครับ
ติดติดคุกไหม
ดีครับ
ติดคุกกี่กี่ปี
สี่ปีเก้าเดือนครับ
พ้นโทษออกมานานยัง
ได้เกือบสองปีแล้วครับ
อ่า แล้ววันนี้เราจะเข้าไปทำอะไรยังไง
ลุงอยู่ในนั้นครับ เข้าไปหาลุง
ฮะ
เข้าไปหาลุงครับ
เอาไหนว่าแฟนเราท้องเหรอ
ใช่ครับ
แฟนเราพักอยู่ที่ไหน
อยู่ในค่ายครับ
อยู่ในค่ายทหาร